ยาชุดสุดท้ายเหรอ ฉันไม่ให้แกกินหรอก
เอ็น
อิน
เอ็น
อิน
นี่คอยดูนะถ้าหลานฉันเป็นอะไรไปแล้วก็ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
โอ้ยวันนี้มันวันอะไรแบบเนี้ยทำไมฉันเล่นแล้วมันเสียเยอะขนาดนี้เนี่ย เจ๊คนใหม่นี่ก็ค้างจ่ายไม่ได้ด้วย โหแล้วจะไปเอาเงินที่ไหนมาจ่าย เนี่ยค่าบ้านค่ารถโหเดือนนี้เสียเยอะมาก แล้วที่ไหนแล้วทีเนี้ย
นี่ แกไม่คิดจะดูแลลูกแกเลยเหรอ ลูกแกป่วยขนาดนี้แกยังมีแก่ใจไปเล่นการพนันอีกเหรอ แกเห็นว่าการพนันน่ะสำคัญกว่าลูกแกหรือไง แกดูสภาพลูกแกสิ มีแรงซะที่ไหนเดินได้ไหมแกรู้ไหม ว่าไปที่ไหนอ่ะ ก็มีแต่คนเขาสงสารลูกแก มีแต่แม่อย่างแกแหละที่ไม่เคยสงสารลูกแกเลย
เมื่อกี้พ่อพูดว่าอะไรนะคะ
อะไรของแกนี่แกหูตึงหรือไง
อ๋อช่างมันเถอะ คนสงสารเหรอ นี่ยายอินทำหน้าเศร้าๆหน่อยสิ
ทำทำทำไมเหรอคะแม่
เออไม่ต้องไปถามฉันบอกให้ทำก็ทำจ้ะ ทำ โอ้ยทำให้มันเศร้ากว่านี้สิ แหมที่เวลาถ่ายรูปเนี่ยไม่ยอมทำหน้าเศร้าแหมที่พอไม่ได้ถ่ายนะโหทำตัวแบบ หนูจะเป็นจะตาย เอาทำเร็ว เดี๋ยวฉันจะเอาไปลงโซเชียลเปิดรับบริจาคสักหน่อย เออได้แล้ว เดี๋ยวฉันรอรับเงินเข้ากระเป๋าเต็มๆ ก็เท่านี้ อืม ลงว่าอะไรดีนะ น้องอิน ป่วยเป็นโรครักษาไม่ได้ พ่อแม่ยากจน เงินไม่พอจ่าย มีใครอยากบริจาค ช่วยค่ารักษาพยาบาลน้องอินบ้าง ใส่เลขบัญชีลงไป อืม โห เงินบริจาคยอดเสียแสนเลย ทีเนี้ยฉันมีเงินไปจ่ายเจนั่นแหละ เงินเต็มบัญชีเลย
นี่อัน แกทำอะไรของแก ฉันเห็นแกถ่ายรูปลงโซเชียลรับบริจาค แต่แกกลับเอาเงินที่ได้รับบริจาคไปใช้หนี้การพนันเนี่ยนะ ถ้าแกไม่คิดจะเลี้ยงยายอินแล้วก็เอามาให้ฉันเลี้ยง ฉันมีปัญญาเลี้ยงหลานฉัน และแกจำไว้นะว่าหลานฉันไม่ใช่ขอทาน ไม่ต้องไปรับบริจาคแล้ว
นี่พ่อ อินมันก็เป็นลูกฉันนะ แล้วฉันจะทำอะไรกับมันก็ได้ แล้วพ่อไม่เคยเห็นเหรอที่เขารับบริจาคกันอะ แล้วฉันทำเนี่ยมันผิดตรงไหน เช็คยอดเงินดีกว่า
เป็นยังไงบ้างลูกอินหลานปู่
ก็ดีขึ้นนิดหน่อยครับ
เอออัน นี่ยาชุดสุดท้ายนะ หมอบอกว่าถ้าอีอินกินยาชุดนี้แล้วอาจจะหาย แต่ยังไงแกอย่าลืมให้ยาลูกแกนะ เดี๋ยวอาการจะกำเริบ อ่ะเดี๋ยวครั้งนี้ฉันให้ก่อน เออ กินยานะลูก เดี๋ยวปู่ป้อนให้ มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวฉันป้อนยามันเอง เอายามานี่
แกแน่ใจ
เอามา พ่อมีอะไรทำก็ไปทำไป
อ่ะ อ่านี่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  เม็ดนี้ด้วย อย่าลืมนะ ปู่ไปก่อนนะลูกนะ กินยาดีๆนะลูก จะได้หายไวๆนะ ปู่ไปก่อนนะลูกนะ
ยาชุดสุดท้ายเหรอ ฉันไม่ให้แกกินหรอก ดูสิ แกจะหายได้ยังไง ถ้าแกกินแคปซูลเปล่า
ว่าไงอิน เป็นยังไงบ้างลูกหลานรัก ดีขึ้นไหม
ก็เหมือนเดิมอะค่ะปู่
หืม ไหนดูสิ เออนี่ แล้วแม่เราอ่ะให้ยาทุกวันไหม
ก็ให้ทุกวันนะคะ
ให้ทุกวัน อ่ะนั่งเล่นไปก่อนนะลูกนะ ยังไงเดี๋ยวปู่ไปก่อนนะ
แกจะหายได้ยังไงล่ะ กินหมดถุงเนี้ยก็ไม่หายหรอก เพราะว่าแกกินแคปซูลเปล่าไง
อ่ะ
แค่เนี้ย
อัน นี่แกทำอะไร แกทิ้งยาใช่ไหม มิน่าล่ะ ทำไมยายอินอาการถึงทรุดลงเป็นเพราะแกทิ้งยาใช่ไหม
เออคุณคุณพ่อคะมัน
เงียบ เสียดายที่ลูกชายฉันหลงรักแก หลงรักคนเลวอย่างแก สุดท้ายก็ต้องมาด่วนจากไปอีกทิ้งไว้ให้คนเลวอย่างแกมาดูแลลูก
คุณพ่อคะคือมันมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
แกไม่ต้องมาแก้ตัว แกเอาเงินยอดบริจาคทั้งหมดไปเล่นการพนัน แกไม่เคยห่วงลูกแกเลย แกรู้ไหม เงินน่ะมันหามาไหนก็ได้ แต่ชีวิตหลานฉันน่ะมันเอาคืนไม่ได้ แกอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ ฉันไม่มีลูกสะใภ้อย่างแก
คุณพ่อคะคือว่า อิน
เอ็น
อิน
เอ็น
อินเอา
นี่คอยดูนะถ้าหลานฉันเป็นอะไรไปแล้วก็ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
อิน
ค่อยๆลุกนะลูกนะ
อิน เอา เอาอย่างนี้
ใจดีไว้นะลูก
อินอินแม่ขอโทษนะอินแม่ไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้อิน
นี่แกไม่ต้องมายุ่งกับหลานฉัน แกไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวหลานฉันแล้ว แกไปให้พ้นหน้าฉัน
มาฉันช่วยพ่อ
ฉันบอกว่าแกไปให้พ้นอย่ามายุ่ง เพราะพวกแก อินถึงเป็นแบบนี้
อินแม่ไม่น่าเลย
จับมาเลยครับคุณตำรวจ ข้อหาฉ้อโกงและพยายามฆ่า
ขออนุญาตพาคุณไปโรงพักครับ
อะไรคะเดี๋ยวเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ
แกยังมีหน้ามาถามอยู่เหรอว่าเข้าใจผิดไหมฉันส่งหลักฐานให้ตำรวจหมดแล้ว
ปล่อยฉันไม่ไปฉันไม่ไป คุณพ่อคะคุณพ่อช่วยด้วยนะคะ ปล่อยสิ คุณพ่ออย่าเอาหนูเข้าคุกเลยนะคะคุณพ่อ
สัตว์เดรัจฉานมันยังรักลูกมาเลย แล้วนี่แกเป็นแม่ภาษาอะไร คิดจะทำร้ายลูกตัวเอง แกไม่สมควรเกิดมาเป็นคน